โอเคครับก็กราบสวัสดีกับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมป การประมูลนะครับทุกคน เราจะมาประมูลรถไงอะไรงี้ อุ้ยดูดิ มีรถด้วยครับทุกคน มีอัปเกรดบ้านนะครับทุกคน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเคครับทุกคน เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เกมนี้เรียกได้ว่าคนเล่นค่อนข้างที่จะ ช่วงแรกอะครับ มันเยอะมากเลยคนเล่น แต่เดี๋ยวนี้เริ่มลดถอยลงไป ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ เฮ้ยคุณต้องการเสนอราคาในโรงประมูลและสร้างอาณาจักรร้านค้าของคุณ คลิกเพื่อปุ่มอะไรนะ การประมูลอ๋อนี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน โอ้ตอนนี้ลิขสิทธิ์ ให้ตายเถอะ ฉันไม่รู้ สาม เอ้า ไอเทมเจ๋งๆในกล่องนั้นน่าจะมี คนเสนอ100ครับ เอาดิผมเสนอ100ไปเลย มีคนปาดไหมอุ้ยมีคนปาด125ใครจะ150ไหม พวกเขาประมูลมากกว่าเราประมูลอีกครั้งเพื่อเป็นผู้ประมูลสูงสุด ง่ายๆครับก็ง่ายๆก็ประมูลไปเรื่อยๆใครปาดแล้วก็ประมูลต่อ แต่ถ้าเยอะเกินไปเราจะไม่ประมูลนะครับทุกคน ดูจากของแล้วไม่น่าเกิน150หรอก โอเค อุ้ยกำไรครับทุกคน โอ้ยกำไรเยอะเลย โอเคเรามีพื้นที่นี้กับบ้านเท่านั้นเราสามารถแอดเกรดสิ่งนี้ได้ภายหลัง คลิกที่รายการนี้มี จากนั้นยืนยัน อันนี้มีคุณค่าสูงสุดนะครับ แล้วก็ขายไปเลยครับ ตอนนี้มาขายไอเทมในร้านของคุณกันเถอะโอเคเรามีร้านตัวเองนะครับร้านส่วนตัวของเราเลย โอเคร้านคุณมันเล็ก ให้เราเพิ่มโต๊ะเพื่อขายไอเทมของคุณ เฮ้ยเดี๋ยว ตั้งค่าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล ตั้งค่าอยู่ไหน นี่ไง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปประมูลกันต่อเลย ประมูลอยู่ไหนเอ่ย อันนี้เป็นร้านค้าของเพื่อนนะครับอุ้ยดูดิ มีตึกอย่างใหญ่อะ อันนี้คืออะไรอะ ธนาคารมั้งครับทุกคน คืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมเข้ามามั่วซั่วเลย ผมไม่เคยเล่นเลยนะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปประมูลกัน เดี๋ยวเราไปประมูลตรงนี้เลย เรามีเงินอยู่500นี่ เอ้าเหรอ ไม่ใช่เงินด้านล่างเหรอ เอ้ย ไม่ใช่เงินด้านบนเหรอ อ๋อ ต้องใช้เงินด้านล่างครับทุกคน ก็คือเราต้องไปประมูลธรรมดาก่อน เดี๋ยวเราเช็คเลย โอ้ ของไม่น่าเกิน 100หรอกครับ ไปเลย150เอ้ย ไม่น่าเกิน200ผมคิดไว้อย่างนี้ นั่นไง ผมได้มาในราคา150ครับ อุ้ย ต่อเลยเหรอ17อุ้ย ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหกำไรลืมเลย กำไรลืมเลย นี่ขายไปเลย แล้ว เราไปขายของนะครับทุกคน ขายไปเลย เอ้า ไม่สามารถ โอ้วางในเชลฟ์ใหญ่ครับทุกคน เดี๋ยวเราอัปเกรดก่อน เรามีอยู่15อัญมณีครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเพิ่ม พื้นที่เก็บของดีกว่า อุ้ยมีคนให้ราคานี้ โอเค พอใจ เยี่ยมเลยแหละ ไปประมูลกันต่อเลยครับทุกคน Let's go คนเดี๋ยวเราไปต่อเลย อุ้ย กล่องเรียงรายเลยครับทุกคน ไม่ขาดทุนก็ กำไรมากเลยแหละ เอามา ผมเสนอไป125ครับ มีคนต่อไหม ต่อไหม อ้าว เรียบร้อย ผมได้มา ตู้ต่อไป อันนี้ผมน่าจะประมูลไม่ได้แล้ว ใช่ไหม เอ้ย ได้ทุกคนได้ โอเค มีใครต่อไหม เรียบร้อย ผมได้ไป ในราคา100อุ้ย คุ้มนะ พัดลม19โอ้ผมว่าไม่แพง ให้เขาเล่นไป ผมว่าไม่แพงดูทรงละ ไปเลยครับพี่ โห50โอ้โหกำไรเยอะเลย มาดูของผม100นะ อุ้ยได้กำไรอยู่ครับทุกคนกำไร58เหรียญ ของผมอีกอะมา ขออุ้ยได้กำไรเยอะเลยครับ สวย ไม่รวยก็เจ๊งอะครับจังหวะนี้ โอเคงั้นเรามาขายของกัน เดี๋ยวเราไปประมูลกันต่อเลยตอนนี้เรามีเงินอยู่700แล้วไปเลย โอเคมาแล้ว อันนี้เราน่าจะได้เล่นกับผู้เล่นจริงหรือเปล่า อุ้ย49เหรียญครับทุกคน เอาแล้ว150ครับทุกคนอุ้ย175 200 what the fuck เอาดิ250ต่อไหม ต่อไหมถ้าไม่ต่อเป็นของผม เรียบร้อย250โอ้ย อันนี้มีอะไรอ่ะสเก็ตบอร์ด50อุ้ย เมื่อกี้ตัวนูบก็ค่อนข้างแพงเลยนะ เอาละ อ่ะให้เขาประมูลกันไป มาดิ ผมได้ไปในราคา250ครับ หูปลดล็อกฉายาด้วย อุ้ยกล่องใหญ่ด้วยครับทุกคน เราไม่รู้แหละเอามา เอาทุกตู้เลยครับตอนนี้ โคตรหิว ฮ่าฮ่ามาดีเว้ย ได้ไปในราคาที่175ครับทุกคนราคาดีนะ เยอะเยอะมากเลย ผมว่าแล้วไอ้แหละ อุ้ยผมได้กำไรโคตรเยอะ ขายไปเลยครับทุกคน เอาขายไม่ได้ ขายดิ เอาได้เงินมา1,000ครับ หวานเจี๊ยบเอาล่ะ
Wow.
บอกเลยว่า ตึงจัด เดี๋ยวเรารอลูกค้ามาดีกว่า ฉันวางของ
ชั้นนี้กี่บาทอะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้เลยกี่บาทนะ เดี๋ยวเรามาตั้งตรงนี้ก่อน อ้าวสวัสดีลูกค้า มาดูของอ่ะ ลองโคอะไรอ่ะ โอ้ลูกค้ามันกดราคาเกินอ่ะผมขาย เอางงงอ่ะให้ไปเลย ผมขายแล้ว เดี๋ยวเราอันนี้มันต้องจำเป็นนะ
โอเคออกไปประมูลเลย เงินเรามีตั้ง1,000กลัวอะไรล่ะเราเอาแม่งทุกตู้เลย เราเอาทุกตู้เลยมา โว้ว เช็คอ่ะ มา อ้าวสู้ตายเอามาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิเอา550เอาดิ โหมีใครเคยประมูลสูงขนาดนี้ มีไหมไม่มี อุ้ยกล่องนี้ดูรวมๆละ ไป มาดิ เอา เฮ้ย ไม่นะ กำไร50อ่ะมาดูของผม ประมูลไปตั้งเยอะอ่ะมาดูดิ โอ้โห10 เหรียญ very good very good เลย กำไรติดลบด้วยมั้งเนี่ยดูทรงละ โอ้เราจะเป็นนักประมูลอันดับหนึ่งได้ไงเนี่ย ไม่ต่ำกว่า250ไม่ก็500เอามา มาดิวะ400แล้วครับทุกคน มีใครไหม450มีไหม มีไหมไม่มีเป็นของผม เรียบร้อย400อุ้ยอุ้ย3ของในนี้ไม่ต่ำกว่า250ปล่อยปล่อยเพื่อนปล่อย ไม่ก็300อ่ะทุกคน ไม่สองนั่น250โอเค ผมน่าจะได้กำไรเยอะอยู่ มาดูของผม เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห ได้กำไรอย่างเยอะทุกคนอุ้ยมาดูตัวนี้
Nice.
ประมูลไป400นะครับทุกคน โอ้โห595รวยนะครับทุกคน อุ้ยเกมนี้ผมมองขาดว่ะ ว้าวได้มา800ครับทุกคน อุ้ย ถือว่ากำไรเยอะอยู่นะ สวัสดีพี่ ขายหมดเลยพี่ อุ้ย เราอยากปลดล็อก1,800แล้ววะ ถ้ามี1,800นะ คงจะดีนะ ว้าว อันนี้มีรังแปลกใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวรอเขาประมูล300มาดิ มาดิ มาดิมา อ้าว 400 400มีใคร450ไหม มีไหม เฮ้ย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 500มาดิ มาดิ มา มีใคร550ไหม มีไหม ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จฉันละ โอ้อันนี้มีที่หนีบผมนะครับ โอ้ผมว่าอันนี้ไม่คุ้ม มีแต่ของเล่นเด็กทั้งนั้นเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปล่อยให้เขาประมูลไปเลย ผมไม่เอาอยู่ละ ผมรู้ยังไงก็ขาดทุน โอ้ อันนี้ยิ่งหนัก เฮ้ยอุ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 ้ย ผมไปเจอสว่านนะครับทุกคน เฮ้ย เอาหน่อย เงิน เอา เฮ้ย ประมูลไม่ได้แล้ว เรียบร้อยเพื่อนได้ไป มาดูอันแรก300อ่ะ เฮ้ย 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 อู้กำไรครับทุกคน กำไร150มาดูของเพื่อน อันนี้ผมว่ากำไรไม่เยอะ ก็บ้าละ มาดูของผม โอ้ ประมูลไปตั้ง500เรียบร้อยขาดทุน <laughs> ยับเลย โอ้ย <laughs> สิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต My God ขยายพื้นที่ดีกว่า ไปเลย อุ้ย พื้นที่เราใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมากเลยครับทุกคน เอ้า เมื่อกี้ลูกค้ามา อันนี้ไม่น่าแพงนะครับ นะ ใครจะประมูลก็ประมูลเนาะ ผมข้ามแล้ว อันนี้ไม่น่าจะแพงนะ ไม่น่า เอาไปเลยพี่ โอ้มี อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย มีแต่20เหรียญขึ้นไปแล้วทุกคน เอาประมูลเลย เฮ้ย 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 300พี่ มีใคร350ไหม มีไหม มีไหม ของผม ของผม มันคือของผม อุ้ยอุ้ย มีแพนด้า มีของเล่น มีถัง เดี๋ยวรอเขาประมูลก่อน ถ้าเกิน400นี่ไม่คุ้มละ ไม่คุ้มละ ไปผม300พี่อย่าเลยพี่ อย่าเลยพี่350พี่ อย่า400นะ เออ สวย ของเราครับทุกคน อุ้ยกำไรอยู่ครับทุกคน กำไรอยู่ เอาละ ของผมอีกแล้ว อันนี้ก็กำไรครับทุกคน โอเค ถือว่าเรามองเกมขาด อุ้ยร้านเราจำไม่ได้เลย ร้านใหญ่ขึ้นมากเลย ขายไปเลยพี่ เราอยากเหมาทุกตู้นะเอาจริง มันเหมือนจะกำไรทุกตู้เลยอะอุ้ยอันนี้ จากที่ผมดู คนไม่น่าประมูลเยอะ เพราะว่าของมันมีแต่ของเล่นนะครับทุกคน 400นี่ไม่คุ้มละ400นี่ไม่คุ้มละ งั้นผมไม่ ผมข้าม ผมให้เพื่อน ว้าว ประมูลไปเลยครับทุกคน ประมูลเลย ไป เราเอาสุด 400นี่ไม่คุ้มละ แล้วเพิ่ง300นะครับทุกคน ผมได้ มีที่หนีบผม อุ้ย ไปผมเอาสุด เอาสุด มาดิ ใครไหวอ่ะ ใครไหว มีใคร350ไหม มีไหม ไม่มี เรียบร้อย เป็นของผม เรียบร้อย ผมกำไรแน่ กำไรแน่ แน่ เออ นั่นแหละ ผมกำไร159ครับ ของผม อุ้ย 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 กำไรอยู่ครับ กำไรอยู่ บอกให้ โอเค เงินเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย โอ้เพื่อน ไม่เอาดี ไม่เอาอย่างนั้นดิ มาต่อราคากันเฉยเลย รู้ไหมหมวกนี้มันเป็นหมวกของคาร์บอยใส่นะ แบบใส่ไปออกรบอ่ะ ฮะ ใส่ไปแบบขี่ม้า รู้ไหม มันหมวกแลน่ะ เพื่อนมาลบอย่างนี้อ่ะ มาลดอย่างนี้ไม่ได้นะ ต่อเป็นราคาผักเลย ฮัลโหล เอ้า เฮ้ย แต่งตัวโคตรสวยเลยครับทุกคน นี่ไง นี่ไง เขาสนใจไง เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเขาจะซื้อ ทุกคนดูนะเดี๋ยวเขาจะซื้อ ฮะ นี่ไงนั่นไง เห็นไหมเขาให้ราคาดีคนเมื่อกี้ด้วย โอ้อะไรวะนี่ไง รวยครับทุกคนรวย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  มา แผนที่ใหม่ครับทุกคน ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย100เลยเหรอ100เลยเหรอ350ครับทุกคน อ่ะ มาดิผม400มีใคร450ไหมมีไหม มีไหม ไม่มีเป็นของผม โว้ว อันนี้ ผมก็เอา เดี๋ยวดูก่อน ไป400ฮ่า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  มันคือของฉันยังไงล่ะ ประมูลจนเป็นบ้าไปแล้วครับทุกคน ให้ตายเถอะอุ้ยอุ้ยมีหยินหยาง หยินหยางอีเบาเย โอ้อุ้ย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  อ่ะตัวนี้ขอได้ไหมจ๊ะ อุ้ย600เลยเหรออู้ลืมดู ขาดทุนแน่เลยว่ะ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยอ่ะดูหน่อย อุ้ยอุ้ยสวยนั่นแหละ โอ้ยเกือบเลยเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ย คุ้มเลยครับทุกคน โอ้ยเราได้ทั้ง3ตู้เลยเราได้3ตู้เลยอุ้ยกำไรหมดทั้งตู้ วู้ อ๋อมันโอ้ยมันอันใหญ่นะ อันใหญ่มากเลยครับทุกคน ยังไง คิดว่าผมยอมเหรอ ใช่ผมยอม ปล่อยเขาไปเถอะครับถ้าเขาจะประมูลโหดขนาดนั้น ตู้นี้ไม่ต่ำกว่า50ไม่ต่ำกว่า500แน่นอน เขา550ไปแล้วมีใครจะ600ไหมผม600อ้าวมาดิผมอยากรู้ว่าในกล่องใหญ่ๆมันจะมีอะไรบ้างอะ อยากรู้แค่นั้นเลย ผมได้ไปในราคา600ครับ ว้าวอันตู้นี้ของน้อย ของน้อยแต่100 เปอร์หรือเปล่าอะไรซ่อนอยู่ด้านหลังอ่ะ 300 350มีใคร400ไหมผม400มาดิบ้า มีใคร450ไหม400ครั้งที่หนึ่ง400ครั้งที่สอง400ครั้งที่สามผมได้ไป มาดูกันนะครับว่าจะคุ้มไหม เฮ้ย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 เอาว่ะคุ้มทุกคนคุ้ม อันนี้ก็ของผมนะ โอ้เกือบไม่คุ้มเกือบละ ว้าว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 มีเครื่องเย็บเสื้อผ้า มีป้าย แล้วก็มีอะไรอ่ะโต๊ะเหรอ มีใคร700ไหม มีครับมี700ครั้งที่หนึ่ง700ครั้งที่สองของผมครับ นั่นไง โอ้มีแต่กล่องครับทุกคน มีกล่องใหญ่ด้วย เอาละ600เอาเฮ้ย ไม่ เอออ้อเอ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 ้ยได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ มาดูของผมอีก อุ้ยได้กำไรเยอะเลยครับ สวยเลยแบบนี้สวยโลน เอาเลยเอาสัก700 700ผมได้ผมว่าได้ทุน ยังไงตู้นี้ผมก็เอาครับทุกคนผมไม่ยอมหรอก มาดิ จะเป็นพันแล้วเอาเป็นพันก็ยอมเอา ผมว่าถึงพัน ดูทรงอะนี่ไงของผมไง อยู่แล้ว โอ้ตู้นี้ไม่น่าแพงนะครับ หรือเปล่าหรือมันอาจจะเป็นเพชรในตม เดี๋ยวผมจะงมมันขึ้นมาเอง ก็ เดี๋ยวผมงมมันขึ้นมาเองเอา350ครั้งที่สองผมได้ไป ว้าวมีม้าอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่ลาบสักทีไอ้ม้า อู้มีกล่องโคตรเยอะเลยครับ โอ้ ต่อไม่ได้ครับทุกคนโอ้ ผมรอดูตู้นี้เลย ว่ามันจะได้กำไรกี่บาท ผมรอดูแล้วอู้ประมูลไป800อ่ะ อยากรู้อ่ะอู้น่าจะเยอะอยู่นะ โอ้ดูดีทุกคน ผมน่าจะเก็บ อู้ตัวนี้แล้วก็กำไรนะครับทุกคนกำไรเยอะด้วย ตู้นี้แหละมา เออ 1,067มาดิ โอ้โหนี่ไง นี่ไง รอช็อตนี้อยู่แหละ ผมไม่ดูราคาด้วยอ่ะ มาดิ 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 ต่อไหมเพื่อน ต่อไหม ต่อไหมแค่นั้นแหละ ต่อไหม เจอผมไง เจอผมไง เจอ ดูไว้ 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 นี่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 โอ้ยกำไรเยอะเลยครับทุกคน 700ไหม มีไหม ผมได้มาไง แล้วผมได้ไง ตามตู้เลย โคตรรวย เออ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 อุ้ยได้อยู่ครับ ได้อยู่ เฮ้ย โอ้ยกำไรโคตรเยอะ พูดแล้วเหมาทีเดียวสามตู้เลยอะ สุดจัด เอ้ยกำไรเยอะจัด very good เลยครับแบบนี้โอ้ย ผมเอาสุด ผมเอาสุด ตู้นี้ผมเอาสุด มามา จะกี่พันเชียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่ พี่ โอ้โหพี่ โอ้โหพัน ให้พวกพี่เล่นเถอะครับ ไม่ใช่เรือ มาดูของผม นี่ไงผมบอกแล้วได้ทุน ดูของผมบ้าง 700โว้วได้กำไรเยอะอยู่ครับ คุ้มละแบบนี้คุ้มละ คุ้มแล้ว โอ้ ขอบคุณนะพี่ อะไรเนี่ยพี่ โอ้ ขอบคุณครับ โอเค เอ้า วางตรงนี้เหรอ อุ้ย เสาเบอร์เลอร์เลย โอเคครับ ทุกคนเราปลดล็อกโซนใหม่แล้ว โซนแฟชั่นแชททุกคนสำหรับ part นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ EP หน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหม โอเค Goodbye นะครับทุกคน Goodbye.